สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่โรเจอร์เผยสาเหตุที่เปลี่ยนแท็กติกก่อนเสมอไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เบรนโรเจอร์ครับได้ออกมาเปิดเผยว่าการเปลี่ยนแท็กติกเกิดจากอะไรนะครับซึ่งเมื่อคืนเองครับเลสเตอร์ซิตี้ออกนำไบรตันไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของแพสซาดาก้าในช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังหลังจากนั้นครับเบรนโรเจอร์ได้เปลี่ยนแผนการเล่นกลับมาใช้ระบบสามเซนเตอร์แบ็กโดยก่อนหน้านี้ครับเลสเตอร์ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ซึ่งเป็นระบบที่ใช้มาเนิ่นนานในซีซั่นนี้ครับแต่เมื่อทีมขึ้นนำแล้วเจ้าตัวได้เปลี่ยนระบบมาเป็น สาม ห้า สอง นะครับก็ทำให้ทีมเนี่ยลดประสิทธิภาพลงไปจนทำให้แฟนบอลเกิดอาการไม่พอใจ และโรเจอร์เองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่เขาเปลี่ยนแผนการเล่นเนี่ยเกิดจากทีมของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะครอบครองบอลได้แล้วก็จ่ายบอลเสียง่ายเกินไปจนโรเจอร์ต้องตัดสินใจเลือกเซนเตอร์แบ็กคนที่สามลงมาเล่นนั่นก็คือการหุบเจมส์จัสตินเข้ามาเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวที่สามร่วมกับแดเนียลอัมบาตี้และก็ช็อกราซูยุนชูโดยถอดทางด้านของฮาวิบานออกนะครับและส่งผลให้เกมรุกของทางด้านเลสเตอร์เนี่ยลดประสิทธิภาพลงไปจนไบรตันเองกดดันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำเกมบุกเข้าใส่เลสเตอร์อยู่ฝ่ายเดียวจนไม่ได้ประตูตีเสมอจากแดนนี่เวลเบกในช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับนั่นก็ทำให้เลสเตอร์ซิตี้เองครับไม่สามารถเก็บสามแต้มได้ฮะจนเป็นเหตุให้เกมนี้เองครับเลสเตอร์ซิตี้เองจะต้องไปแก้ไขแล้วก็เกิดความไม่พอใจในหมู่แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ไปอย่างมากนะครับโรเจอร์เองครับก็จะต้องพิจารณาดูว่าในแมตช์ต่อไปเนี่ยเจ้าตัวเองจะต้องใส่แท็กติกแบบไหนเพื่อให้เกมไม่ออกมาเป็นรองคู่แข่งอย่างที่เป็นอยู่ในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอ่านี่ก็เป็นผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นครับซึ่งเราเองเนี่ยก็ต้องดูต่อไปว่าโรเจอร์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือไม่ครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับซึ่งจากการที่พรีเมียร์ลีกเองครับได้พิจารณาดูแล้วว่าการที่ศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้กรำศึกหนักจนเกินไปจนมีการได้เปลี่ยนแปลงกฎการพักเบรกฤดูกาลครับ ซึ่งณปัจจุบันครับเลสเตอร์ซิตี้เองครับจะได้พักการแข่งขันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับซึ่งจะเป็นช่วงพักเบรกให้นักเตะได้พักรักษาตัวและก็ฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาแข่งขันกันต่อในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลครับโดยเลสเตอร์ซิตี้เองครับจะกลับมาแข่งขันอีกแมตช์ต่อไปเป็นวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งจะเป็นการลงเล่นในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่โดยจะเดินทางไปเยือนทางด้านของ Nottingham Forest นะฮะในเวลาห้าทุ่มก็ต้องรอดูว่าตอนนั้นขุมกำลังของเลสเตอร์จะสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าตอนนี้เองครับนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บก็ยังมีอีกเยอะนะครับทั้งเวสลีย์โฟฟาน่าครับจอห์นนี่อีแวนริคาโดเปร่าทิโมธีกัสตานนะครับได้รับบาดเจ็บทั้งหมดจนทำให้เบรนแดน ร็อดเจอร์เองครับไม่สามารถจัดทีมชุดที่ดีที่สุดลงได้แต่หลังจากพักเบรกไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ผู้เล่นกลับมาค่อนข้างที่จะ full team ต้องรอติดตามดูครับว่าณถึงเวลานั้นครับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะกลับมาเป็นจิ้งจอกตัวเดิมได้หรือเปล่าครับ ก็ไปต่อกันที่ข่าวที่สามนะครับเป็นข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ฮะ ข่าวที่สามครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเคเรชีเอฮานาโชและก็วินเฟรดเอดิดีครับที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซึ่งทีมของเขาเองครับได้พ่ายแพ้กับทีมชาติตูนิเซียในรอบน็อกเอาท์สิบหกทีมสุดท้ายทำให้ไนจีเรียครับตกรอบการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้ครับนั่นส่งผลดีต่อเลสเตอร์ซิตี้ครับเพราะว่าทั้งสองคนจะเดินทางกลับมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ได้ทันเวลาพอดีครับในช่วงเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ที่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และก็พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกครับโดยเคเรชิเอฮานาโชครับและวินเฟรดเอดิดีครับลงเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียโดยพาทีมคว้าแชมป์กลุ่มในรอบแรกครับแต่ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับต้องโคจรมาพบกับทีมชาติตูนิเซียครับถือว่าเป็นทีมแกร่งอีกทีมหนึ่งในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น โดยตูนิเซียครับสามารถเฉือนเอาชนะไนจีเรียไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับทำให้ตูนิเซียผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายส่งไนจีเรียกลับบ้าน นี่เป็นผลดีสำหรับทีมเรานะครับที่จะได้นักเตะตัวหลักกลับมาเพิ่มอีกสองรายมาบวกกับนักเตะที่จะหายจากอาการบาดเจ็บทั้งติโมธีกัสซานและก็ริคาโดเปร่าหลังพักเบรกนี่ครับจะทำให้ทีมเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรากลับมาเป็นทีมที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งครับต้องรอติดตามกันดูครับว่าณถึงเวลานั้นเบรนแดน ร็อดเจอร์จะจัด shape ทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบหรือไม่ครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับตัวผมเองก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ